ทุกคนพี่ตีอยากจะขอบคุณเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาพูดคุยนะคะ มาปฏิสัมพันธ์นะคะ หลายคนพี่ตียังไม่ได้เข้าไปตอบคำถามเนาะมันก็จะล่าช้าหน่อยนะคะพี่ตีต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาพี่ตีเคยไปคอมเมนต์แบบดูเพื่อนแต่ละคนเนี่ยถี่เกินไปค่ะ เหมือน Facebook เขาปิดการมองเห็นพี่ตีด้วยนะคะ เหมือนคล้ายๆกับระบบของเขาอะเหมือนเราอะเป็นสแปมนะคะ ไม่ใช่เป็นคนนะคะ เข้าไปดูอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการทำแบบถี่ๆมากจนเกินไปอะค่ะ เหมือนโดนเตือนมานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าเพิ่งว่าพี่ตีนะคะ พี่ตีจะพยายามนะคะ แบ่งเวลาเนาะเข้าไปทยอยตอบนะคะ แล้วก็ไปปฏิสัมพันธ์กับทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะให้ดูว่าทำไมนะคะพี่ตีถึงใช้เวลานานนะคะ
ค่ะนี่คือตัวอย่างคลิปที่พี่ตีได้อัปโหลดไปนะคะ ก็จะมีบางคนที่พี่ตีได้ไล่ตอบไปแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะพี่ตีก็จะทยอยตอบเนาะบางคลิปเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะค้างเป็นสัปดาห์ก็มีนะคะ ใช้เวลานานหน่อยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะเข้ามาคอมเมนต์พี่ตีก็เยอะนะคะ ยิ่งขึ้นคำว่าติดตามที่เป็นสีน้ำเงินนะตรงนั้นนะพี่ตีจะต้องเข้าไปดูโปรไฟล์แต่ละคนนะคะไปดูคลิปให้จบนะคะ แล้วก็ไปปฏิสัมพันธ์พูดคุยด้วยทุกคนเลยนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ยิ่งถ้าพี่ตีทำถี่ๆมากเกินไปเนี่ยจะเกิดปัญหานะคะ แล้วก็โดนเตือนด้วยนะคะ เกิดเป็น session หมดอายุด้วยตรงนี้นะคะ พี่ตีก็เลยต้องระวังมากขึ้นนะคะ เหตุผลที่พี่ตีต้องล่าช้าเนาะขอให้เพื่อนๆน้องๆนะคะ เข้าใจพี่ตีด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มียอดวิวหลักล้านกันทุกคนเลยนะคะ ปังๆกันทุกคนนะคะ